สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมนะครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ผมพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินวิวเขาหลวงนะครับต้องบอกว่าที่ดินแปลงนี้นอกจากวิวเขาแล้วนะครับก็จะเป็นในส่วนถนนคอนกรีตซึ่งเป็นถนนคอนกรีตที่มีขนาดใหญ่ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในณขณะนี้นะครับแล้วก็ยังติดในส่วนของเหมืองน้ำหรือว่าคลองน้ำสาธารณะมีความยาวถึงสองร้อยสามสิบเมตรในวันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ตำบลบางประมุงอำเภอโกกพระจังหวัดนครสวรรค์นะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ในส่วนของเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงหรือว่านสสี่จนั่นเองนะครับขนาดของแปลงพื้นที่ แปด ไร่ สามสิบสี่ ตารางวานะครับขายในราคาไร่ละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทหรือว่าราคารวมแล้วเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านสองแสนบาทสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเราติดทางสาธารณะถนนคอนกรีตตรงนี้มีความกว้างถึงหนึ่งร้อยเมตรนะครับแล้วก็ยังสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่สามสิบเมตรต้องบอกว่าไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมบริเวณใกล้เคียงมีในเรื่องของแหล่งชุมชนนะครับแล้วที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้เข้ามาทำสวนนะครับมาทำเกษตรปลูกมะม่วงมะม่วงเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าพัฒนาโซนนี้ถือว่าเป็นที่ดินเหมาะกับการปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับหรือว่าซื้อแล้วจะปล่อยให้เช่าก็ได้สามารถทำนาได้ถึงปีละสองครั้งนะครับหรือว่าจะทำเป็นสวนเกษตรบ้านพักตากอากาศโคกหนองนาสามารถทำได้ครับก็จะเป็นเส้นเลี่ยงเมืองเนี่ยห่างจากแปลงที่ดินของเราเนี่ยโดยประมาณแปดกิโลเมตรเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของภาพมุมสูงและแนวขอบเขตที่ดินแปลงนี้เดี๋ยวลงมาตามต่อกันในเรื่องของรายละเอียดครับ
ต่อจะพาเดินชม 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 ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นา ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ขอเพียงแค่ท่านบอกผม จะพาชมที่ดินดีๆ ติดเขาติดน้ำลำธาร ไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดี ให้ท่านนี้จงไว้วางใจ บรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัย หรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิต ที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานี สนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม บรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัย หรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิต ที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานี สนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราไปดูในส่วนของภาพมุมสูงนะครับก็จะเห็นได้ว่าที่ดินของเรานั้นนะครับมีในส่วนของบ้านคนที่อยู่อาศัยนะครับแต่ในเรื่องของน้ำประปาไฟฟ้าเนี่ยนะครับอาจจะต้องต่อขอขยายมาสักเล็กน้อยนะครับประมาณ สี่ถึงห้าร้อย เมตรนะครับก็ในเรื่องของสาธารณูปโภคเนี่ยนะครับอาจจะต้องต่อขอขยายเข้ามานะครับแต่ว่าด้วยเรื่องของวิวเขานะครับอันนี้ก็ถือว่าหักล้างกันได้นะครับแล้วก็ถนนคอนกรีตขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ประคองคู่มานะครับในส่วนของเหมืองน้ำหรือว่าคลองน้ำสาธารณะนะครับซึ่ง บริเวณทางด้านหน้าแปลงที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในณขณะนี้นะครับก็จะหันหน้าไปทางด้านของทิศใต้นะครับซึ่งก็จะมีความกว้างบริเวณทางด้านของหน้าแปลงที่ดินอยู่ที่หนึ่งร้อยเมตรนะครับหนึ่งร้อยเมตรมีในส่วนของถนนคอนกรีตกว้าง หกถึงแปด เมตรนะครับแล้วก็ประคองคู่มาให้ดูในส่วนของเหมืองน้ำสาธารณะซึ่งในแปลงที่ดินของเราเนี่ยนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ก็เป็นในส่วนของท่อ แถวบ้านเราเนี่ยเขาเรียกนาคนะเป็นนาคดึงน้ำนะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะดึงน้ำนะครับเพื่อที่จะเข้าไปทำการเกษตรหรือว่าทำนาในณปัจจุบันนี้ก็สามารถที่จะทำได้เลยนะครับในเรื่องของตรงนี้ลักษณะของดินนะครับก็จะออกเป็นดินร่วนนะฮะแล้วก็ที่ดินเนี่ยต้องบอกว่าถือว่าไม่ต่ำจากถนนนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดินดูกันไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เก็บในส่วนของภาพ วิวเขาหลวงนะครับซึ่งตรงนี้ใกล้กับในส่วนของตัวเมือง จังหวัดนครสวรรค์นะครับโดยประมาณสิบเก้ากิโลนะ หนึ่งสองสอง นะครับก็จะเป็นเส้นเลี่ยงเมืองนะครับที่เข้ามาถึงแปลงที่ดินของเรานะครับโดยประมาณ แปดกิโลนะครับห่างจากถนนหมายเลขหนึ่งนะครับเส้นที่จะวิ่งวิ่งขึ้นไปในศูนย์ ในส่วนของภาคเหนือนะครับก็เก้ากิโลก็ถือว่าไม่ได้ไกลนะครับเวลาที่เราเลี้ยวเข้ามาจริงๆแนวขอบเขตที่ดินนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ทางด้านซ้ายมือต้องบอกว่าเป็นแปลงที่ดูแล้วสะอาดตาอีกหนึ่งแปลงนะครับ ทางด้านของทิศตะวันตก ทางด้านของทิศตะวันตกเดี๋ยวซึ่งผมก็จะพาท่านผู้ชมไปเดินดูด้วยนะครับแต่ให้ดูภาพมุมสูงในณขณะนี้นะครับว่ามีลักษณะเป็นเหมืองน้ำสาธารณะหรือว่าคลองน้ำสาธารณะ มีความยาวถึงสองร้อยสามสิบเมตรนะครับยาวไปจนถึงทางด้านของท้ายแปลงที่ดินนะครับซึ่งเป็นทางด้านของ ทิศเหนือ ทางด้านของทิศเหนือนะครับก็จะมีสระสี่เหลี่ยมนะครับเนื้อที่เนี่ยโดยประมาณหนึ่งงานนะครับก็จะอยู่ บริเวณทางด้านของท้ายแปลงถือว่าบริหารจัดการนะครับในเรื่องของการขุดสระได้ดีนะครับแล้วก็ไปอยู่บริเวณทางด้านท้ายนะครับทำให้เราใช้นะครับในทางด้านของหน้าแปลงที่ดินได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งตรงนี้ก็สามารถที่จะ ผันน้ำนะครับจากเหมืองน้ำสาธารณะเนี่ยเข้าไปยังสระน้ำได้นะครับทางด้านของทิศเหนือ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับก็จะมีในส่วนต้นไม้นะครับกอตรงนี้นะครับก็จะเป็นต้นสะเดาต้นประดู่นะครับที่ขึ้นอยู่ทางด้านขอบเขตทางด้านของทิศตะวันออก ทางด้านของทิศตะวันออกนะครับก็จะมีความยาวนะครับอยู่ที่สองร้อยเมตร ที่ดินแปลงนี้นะครับเรามาย้ำในส่วนของเอกสารสิทธิ์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าแปดไร่สามสิบสี่ตารางวานะครับแล้วก็เสนอขายในราคาไร่ละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเป็นที่ดินวิวเขาหลวงมีเหมืองน้ำสาธารณะคลองน้ำสาธารณะนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ เป็นที่ดินที่ดีและก็สวย ทางด้านหน้านะครับให้ดูเนี่ยในเรื่องของไฟส่องสว่างนะครับ อยู่บริเวณตรงหน้าแปลงที่ดินพอดีนะครับตรงนี้ก็เป็นไฟส่องสว่างหรือว่าเป็นโซลาร์เซลล์นะครับข้อเสียมีอย่างเดียวเลยนะครับในเรื่องของน้ำประปาไฟฟ้านะครับแต่ถ้าใครซื้อแล้วคิดว่ายังไม่ได้มาอยู่อาศัยนะครับรอการพัฒนาผมเชื่อว่าถนนเส้นนี้นะครับ ต้องมีบ้านคนนะครับแล้วก็มีการขยายเขตอย่างแน่นอนนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าในส่วนของเหมืองน้ำสาธารณะ น้ำเนี่ยจะผ่านทางด้านหน้านะครับแล้วก็จะไปตาม คลองหรือว่าท่อตรงนี้นะครับที่จะเข้าไปทางด้านของทิศตะวันตกสองร้อยสามสิบเมตรนะครับเข้าไป เราไม่ต้องถมทางเข้านะครับเพราะว่าทางเข้าเนี่ยอยู่ตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมนะ ทางเข้าอยู่ตรงนี้นะครับก็เข้าไปได้เลย บริเวณนี้นะครับก็จะขึ้นกับอบต.นะครับก็จะเป็นอบต.บางประมุงนะครับก็จะห่างจากแปลงที่ดินเนี่ยแปดกิโลเมตรนะครับแล้วก็ห่างจากตัวเมืองจังหวัดนครสวรรค์สิบเก้ากิโลนะครับอันนี้เราก็กลับกล้องไปให้เห็น ตามสภาพพื้นที่ เป็นถนนคอนกรีตขนาดใหญ่นะครับแบบนี้ถือว่าขนาดใหญ่แล้วก็เข้าไปในแปลงที่ดินณปัจจุบันนะครับถ้าเราดูจากภาพมุมสูงสังเกตง่ายๆว่าที่ดินของเราเนี่ยมีการทำนาอยู่ นะครับ นี่เราเข้ามานะครับก็จะเจอในส่วนของ นาข้าวนะครับซึ่งตอนนี้เริ่มออกรวงแล้วนะครับวิดีโอเราออกไปเนี่ยผมเชื่อเวลามาเนี่ยหญ้าต้น ข้าวนะครับก็จะสูงแต่ณปัจจุบันในวันนี้นะครับลมพัดเย็นดีนะครับก็จะเห็นได้ว่าท้องทุ่งนาเนี่ยมีเขียวสวยนะครับแล้วก็ ประกอบไปด้วยทางด้านซ้ายมือนะครับเดี๋ยวเราไปดูซ้ายมือที่เป็น เหมืองน้ำสาธารณะ ผมเชื่อนะครับว่าที่ดินแปลงนี้เหมาะเป็นอย่างมากนะครับถ้าจะซื้อเก็บไว้ในอนาคตก็ยังสามารถที่จะราคาเนี่ยไปต่อได้นะครับเพราะว่าที่ดินเนี่ยมีเนื้อที่ถึงแปดไร่สามสิบสี่ตารางวานะครับไม่ว่าจะปลูกบ้านพักตากอากาศนะครับทำสวนทำเกษตรขุดโคกหนองนานะครับก็สามารถทำได้หรือว่าจะปล่อยให้เช่านะครับเพราะว่านาแปลงนี้ที่ดินตรงนี้ทำนาได้ถึงปีละสองครั้งนะครับก็ตามสภาพก็จะเห็นได้ว่ามีในส่วนของเหมืองน้ำสาธารณะก็ถือว่าเป็นที่ดินที่สวยนะฮะ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่สนใจนะฮะสามารถนัดดูที่ดินเนี่ยได้ทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์วันไหนที่ท่านผู้ชมสะดวกก็นัดมาได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรเข้ามา ศูนย์ หก หก หนึ่ง หก เจ็ด ซึ่งเบอร์โทรตรงนี้ก็เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะครับ เหมืองน้ำสาธารณะตรงนี้นะครับณปัจจุบันเนี้ย มีน้ำแต่มีน้อยนะครับก็จะมีในช่วงของฤดูกาลที่ มีหน้าฝนนะครับแล้วตรงนี้ก็สามารถที่จะกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ประโยชน์ได้ขุดสระนะครับขุดสระก็สามารถเก็บน้ำได้หรือว่าจะตอกบ่อบาดาลก็ยังสามารถที่จะทำได้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงที่มีความอุดมสมบูรณ์ติดถนนคอนกรีตขนาดใหญ่วิวเขาหลวงนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับกับราคา ไม่แพงนะครับไร่ละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทยกแปลงเนี่ยหัวเฉลี่ยแล้วนะครับก็จะอยู่ที่โดยประมาณหนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับก็จะเป็นท้องทุ่งนาที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในณขณะนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น ทางด้านของทิศตะวันออกนะครับก็จะมีกลุ่มต้นไม้นะฮะ ถ้าจากสังเกตเนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่ายี่สิบต้นนะครับเห็นแค่ตรงนี้นะครับประมาณยี่สิบกว่าต้นแล้วก็เป็นต้นไม้ที่มีความสูงไม่ต่ำกว่า สิบห้าถึงยี่สิบ เมตรนะครับเวลานั้นก็ถือว่าเป็นต้นไม้ที่ได้ร่มนะครับได้อาศัยเวลาที่ท่านผู้ชมมาพัฒนาที่ดินนะครับปลูกกระท่อมปลูกบ้านหรือว่าเป็นบ้านน็อกดาวน์นะก็สามารถเอาเข้าไปตั้งตรงนั้นได้เลยนะครับได้ร่มได้อาศัย เอาละฮะในส่วนของวันนี้นะครับก็ถือว่าครบถ้วนนะครับใครมีข้อสงสัยก็โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้ในส่วนของวันนี้ผมต่อศักดิ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ